เดี๋ยววันนี้ป๋าจะมาเล่นสอนเทคนิคนะครับ อ่านเค้าไพ่สำหรับใครที่มือใหม่นะ เมื่อวานเห็นคอมเมนต์เข้ามาให้ป๋าสอนเทคนิคการอ่านเค้าไพ่นะครับ เล่นยังไงให้ได้กำไรนะครับสำหรับคนทุนน้อยคนที่มีทุนอยู่แล้วนะครับ เราต้องเดินเงินการทบเงินของเราก็สิ่งสำคัญนะครับก่อนอื่นเลยบาคาร่าสำคัญสุดคือการเลือกห้องนะครับ เดี๋ยววันนี้ป๋าจะมาเล่นให้ดูนะ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ป๋าด้วยนะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ อย่าลืมกดติดตามนะ เวลาป๋าอัพคลิปใหม่ๆ เวลาป๋ามีเทคนิคมาสอนอะไรนะครับ จะได้รู้กันนะวันนี้สำหรับวันนี้ป๋าจะมาค่าย SA นะครับ จะมาเล่นค่าย SA กันนะครับ ป๋ามีวิธีดูเทคนิคยังไงดูมีเทคนิคดูเค้าไพ่บาคาร่ายังไง ก่อนอื่นต้องเลือกห้องก่อนเลยนะครับวันนี้ห้อง3นะครับ C03 กำลังมาสวยนะไป เรามาดูเค้าไพ่ห้องนี้กัน
มัน5แต้มนะ มันจบเจ๊ไปเจ๊ก็400
เรามาดูนะครับ อ่านเค้าไพ่ไปพลางๆก่อนนะ ไม้แรกที่เปิดเข้าห้องมานะครับ เรายังอ่านเค้าไพ่ไม่ออกยังไม่ต้องรีบลงนะ เราเล่นไม้ที่2ไม้ที่3ไปก็ได้ ไม้แรกที่เปิดเข้าห้องมายังไม่ต้องลงนะครับ เดี๋ยวมันทำให้เรา งงแล้ว คือเค้าไพ่ก่อนหน้าที่เราจะเข้ามาเล่นเนี่ย เขาออกแบบไหน เดินตารางยังไงนะครับ เราไม่รู้นะครับ เราเล่นไม้ถัดไปเลยนะครับ
ไม้ที่ผมชนะ
เห็นไหมไม้นี้ออก banker นะครับ โอเค เค้าไพ่จะมาปิงปองหรือเปล่า1สลับ1นะครับ เค้าไพ่ปิงปองคืออะไรทุกคนมือใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็คือสีน้ำเงินสลับแดงน้ำเงินสลับแดงนี่คือเค้าไพ่ปิงปองนะครับเรามาดูไม้นี้กันนะครับ ว่าป๋าจะ ลงที่อะไรป๋าคิดว่าเดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ขอดูตารางเค้าไพ่ ไปพังๆก่อนแป๊บหนึ่งนะ
6-9นะครับยังไง มัน7แต้มบวกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำไรเป็นพันแล้วนะ
ไม้นี้ป๋าจะไปที่ player นะ
มากดไลค์กดแชร์
player นะครับ600 บาทนะ โอ้โห เน็ตเป็นไรเนี่ย ลงไม่ทัน โหยเฮียเอ้ย แล้วเปิดมาสวยด้วยนะครับ ถ้าไม้เมื่อกี้ป๋าลงทันนะ เนี่ยเรา7แต้มแล้วนะอ้าวไม่เป็นไร โอ้โห เสมอ โอ้ย เกือบพลาดไปแล้ว เกือบพลาดไปแล้ว นิกดูเน็ตหน่อยดิ ไอ้ห่าเอ้ย เน็ตเป็นไรวะเนี่ย มาดูไม้ถัดไปก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ เค้าไพ่บาคาร่าเราไม่ต้องเล่น เร็วนะครับไม้นี้ไปที่น้ำเงินเหมือนเดิม600 บาทนะครับ ไม้แรกของเราอยู่ที่600 บาทนะ ใครที่เข้ามานะครับ ตามกันเข้ามานะ ที่ค่าย SA ห้อง C03 นะครับ เรามาลุ้นไพ่ไปพร้อมๆกันเลย ใครที่เข้ามาใหม่กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เผื่อคลิปหน้าป๋ามีเทคนิคสอนอ่านเค้าไพ่นะครับ โกงบาคาร่าทำยังไงให้ได้กำไรนะ จะได้ไม่พลาดกันนะครับเรามาดูไม้นี้ไปที่ player 600 บาทเปิดมาสวยอยู่นะครับ สวยอยู่นะครับ เราป๊อกแล้ว เราป๊อกหรือเปล่า เอ้ย เราป๊อกแล้ว เป็นไง บวกมาอีกแล้ว 600 บาทนะครับ เป็นไง ไม้แรกก็เฮงแล้วครับ วันนี้นะครับ เอาไม้ต่อไปนะครับใครที่อ่านเค้าไพ่ยังไม่เข้าใจนะดูนะครับตารางไพ่เค้าไพ่หลักนะครับมาที่แดงน้ำเงินสลับแดงน้ำเงินต่อไปป่าว่าอาจจะออก น้ำเงินเพราะว่าปิงปองเนี่ยมันจะมาบางครั้งมันก็จะมาแถวยาวเลยนะบางครั้งป่าว่ามันจะมา3ไม้4ไม้เนี่ยมันจะตัดแต่ไม้นี้ป่าขอลงไปที่ player เหมือนเดิมนะครับ 1,200 บาทนะ 1,200 บาทนะใครมีงบน้อยนะคะไม่ต้องลงเยอะตามป่านะ เล่นตามงบที่เรา ตั้งไว้นะครับไม่ต้องโลภมากเหมือนคนอื่นเขานะ เปิดมาไม้นี้เราได้เท่าไหร่เรา3แต้มมันเท่าไหร่เรียกเข้ามาใบที่3เรียกมา5มา6มา5มา6มาเอาเราเตะเข้านะครับเอามาเท่าไหร่อ่ะ ได้อีกแล้วไม้ที่2บวกกันอีกแล้วนะครับเมื่อ เราบวกกันทั้งหมดมาแล้วนะครับ2ไม้ติดแล้วนะครับ บวกมาทั้งหมด 1,800 บาทแล้วนะครับที่ไม่รวมทุนของเรานะครับ600 บาทนะคะ เอาแล้ว2ไม้ติดบวกกันมาแล้ว 1,800 บาทจากทุน600 บาทนะครับเรามาดูไม้ที่3กันนะว่าป๋าจะ
ส่งไป2,400
แทงที่ banker เลยนะครับ banker ครับตามกันมาที่ banker นะ 2,400 บาทนะครับป๋านี้ ไม้นี้ป๋าจะใส่ไปที่ 2,400 บาทกันเลยนะครับ ไม่ต้องลงตามป๋าเยอะนะเอาที่ทุนเราพอมีไหวนะครับเอาแค่บวกกำไรไปแค่ วันละนิดวันละหน่อยก็พอนะ เปิดมามันเท่าไหร่ มัน3แต้มเราเท่าไหร่เรา5อะไรเข้ามันอะไรเข้ามันอะไรเข้ามัน เตะเข้ามันเรียบร้อยสิครับเรียบร้อยสิครับบวกมาอีกแล้ว 2,280 บาทนะครับไม้ที่3บวกกันติดๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับ สูตรเฮียนะครับ สูตรป๋าก็มีนะครับของป๋าเป็นระบบ AI นะครับ auto job เข้าตรงกับเว็บเลยนะครับ ใครที่สนใจสูตรนะ add ไลน์มาหาป๋าได้นะครับที่ ger นะครับ man.j นะไม่มีแอดนะครับ ไม่ต้องใส่แอดด้านหน้านะครับแอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับใครที่สนใจสูตรอยากเข้ากลุ่มนำเล่นหรือว่า ถามว่าป๋าเล่นอยู่เว็บไหนนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะเอาไม้นี้ป๋าจะไปที่ เรามาดูกันเค้าไพ่มันจะเป็น2ตัด1หรือเปล่านะ ค่อยๆศึกษาเค้าไพ่กันไปนะครับ เราทั้งหมดเราบวกกันมา 4,280 บาทแล้วนะครับจากทุน 600 บาทนะครับบวกเข้าไป3ไม้ติดกันเลยนะครับยังไม่มีผิดเลยนะไม้ต่อไปป๋า จะลงไปที่
ที่มันลงไป
เอาไม้นี้ลงไม่ทันนะครับพูดยาวไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอามาดูที่ไม้หน้ากันนะครับเขาไพ่มา2ตัด2หรือเปล่านะครับ ดูที่เค้าไพ่หลักนะครับป๋าว่ามันน่าจะมา2ตัด2นะครับไม้ต่อไปนะครับป๋าจะไปที่แดง เอ้ยผิดป่าพูดผิดป่าลงที่น้ำเงินครับ ป่าลงที่น้ำเงิน player นะครับ 1,000 บาทนะครับเพราะป่าบวกมาแล้วนะครับป่าได้กำไรมาแล้วนะครับไม้นี้ป่าจะลงน้อยนะครับไปที่ player นะครับ player 1,000 บาทนะครับผม เรามาดูกันที่ว่ามันจะมาเค้าไพ่แบบ2ตัด2หรือเปล่านะครับเรามาลุ้นไพ่กันเปิดมาเราเท่าไหร่เปิดมาเรา1แต้มมันเท่าไหร่มัน4อะไรเข้า8เข้า9หลัง8หลัง9หลังอะไรเข้าอะไรเข้า โอ้โหเราโดนนะครับไม้นี้ไม่เป็นไรนะครับเล่นกันมา3ไม้ติดที่บวกไม้นี้เสียไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไม้หน้าทบไปที่ 2,000 บาทเลยนะครับ ไม้นี้นะครับป่าจะลงไปที่ ไม้นี้ป่าว่า อาจจะไหลแดงนะครับแดงอาจจะมายาวเป็น เค้าไพ่มังกรนะฮะ เราไม้นี้ป่าจะใส่ไปที่ banker นะครับ banker นะครับเอ้ยคอมลวนเป็นไรเนี่ย โอ้ย วันนี้ก็เน็ตหลุดเดี๋ยวคอมลวนอะไรก็ไม่รู้ ไปที่ banker 2,000 บาทนะครับทำไม 2,000 บาทเพราะไม้เมื่อกี้นะครับป่าโดนไป 1,000 บาทนะที่ลง player ไปตามเมื่อกี้นะไม้นี้ป่าจะทบไปที่ 2,000 บาทที่ banker เอามาลุ้นไพ่กันเปิดมามันบอดแล้วเราเท่าไหร่เรา7แต้มสูงอยู่นะสูงอยู่นะเตะเข้าแม่งตัวที่2แต้มเป็นไงได้มาอีกแล้วครับผมวันนี้บวกไปทั้งหมด4ไม้ติดแล้วนะครับ เสียไป1ไม้นะคะไม่เป็นไรนี่ได้กำไรมาทั้งหมด 5,000 กว่าบาทแล้วนะครับจากทุน600 บาทนะครับ เป็นไงครับใครที่สนใจนะครับ add ไลน์มาหาป๋าได้นะ GER นะครับ Man.j นะครับไม่มีแอดข้างหน้านะครับ